งานมหกรรมแสดงและจำหน่าย สินค้าเกษตร เกษตรแปรรูป และอุตสาหกรรมเกษตรของกลุ่มภาคกลางปริมณฑล วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ที่ลานโปรโมชั่น ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา จังหวัดนครปฐม พบกับสินค้าดี ผลิตธุรกิจดังจากจังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการ อาทิสินค้าเกษตรตลอกเพลินพื้นถิ่น สินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ส่งตรงจากผู้ผลิต มีร้านค้าผู้ประกอบการออกร้านดังต่อไปนี้ ปทุมธานี บ้านพัฒนาสมุนไพร เจ็ดสมุนยำแหนมข้าวหอมปทุมทอดปันผลิตนิตยาสาคูต้นสุขใจมีกรอบสมุนไพร สูตรโบราณข้าปัญญานันท์ผ้ามัดย้อม บ้านแม่เย็นแป้งน้ำเย็นและสเปรย์ปรับอากาศอาภรณ์ดี วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเป๋าหนังแท้ วิสาหกิจชุมชนรวงข้าว บริษัทนอร์ทเอเชียคอร์ปอเรชั่นจำกัด แม่ยิงกะสิงโต ร้านโพชิแม่ก้อนไพลินลุงไม่อร่อยจัง บริษัทในแบงค์โฮสไวนารีจำกัด ชิ้นเอง บายอ้อยเอง อัฐมาซักกระเป๋าผ้ากันน้ำ แฮปปี้จูสน้ำอะโวคาโด นนทบุรี ซูเปอร์เฮร์สแล้วอิม โนมูสุภาวดีเสื้อผ้าสำเร็จรูป คอตชีลบีบีเจมจูลูรี ประธานบริษัททิพย์คนสุนโชเร จุจามาศคิรินกระเป๋าแก้ว บริษัทสันตบงชด ตราบัวแดง
สมุนไพร
จันโสม บริษัทโทโทตาซัพพลายจำกัด สมุนไพรภูมันนตรา ออดกรีนฟิต วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแก้วภูพร้าว บริษัทรีเซาพลานจำกัด อจอนิวาเดกออาพัดคอนดีเชอร์อันโปรดักซันเซ็นเตอร์เฮอร์ดิ้ง ร้านลำวา สินลดา นางคลอดประคบ ปั้นสวนปั้นแป้งปั้นศิลป์คาตาจีนาช็อปซื้อปักมือแม่มก ปราณีตผ้าไทยแปรรูปกลุ่มสตรีปฏิการเพื่อการพัฒนาปานลานแหลมจักสารผักตบชัว มินเตียนายผลิตภัณฑ์จากผ้าและงานปักส้มโอสวนประวิทย์เครื่องสำอางสมุนไพรแพรว่า ขนมบาบินลุงเน่งสงเอาภาพเขียน บอยชัดบ้านเพื่อนฟู่จำกัด ผักกอบราไผ่พุมีกอกใบพลูแม่ผมเอง กลุ่มหัดตันทงมันพรชื่นชุ่ม หัดตันทงชุมชนลาวครั้งบ้านดอนหวก ปลากัดดีสาย พิพัฒน์พันพงจูลลิขนมก่อนขนมบุงโบราณโซสิวิมนเครื่องหนัง วิสาหกิจชุมชน ปลูฟ้าผลิตภัณฑ์ผ้าเกลือบยางพาราโชวะกอนอุ่นขี้พึ่ง รองเท้าหนังแท้นั่นลองยั่วยั่วน้ำปลาหวานสายพินเครื่องหนังชูระโฮมเมดบายซอเจีย ยำปลาทูเซใส่ยำปรุงซอซอมังกรแฮนด์เมดชอเป็นลุงรอบินอ้อยรอยสอกหลอกแค่สูงขึ้นดูดันจังเนสุมันสมมนไทยตุย เอกอคีปะฟอที่เยาสู้เน้นสองสาจิตโปเสตกนจองนกของสร้างสิ่งบุตรกับการขับเอาผ้าตัวนำบุญซอก อามเพโดเริ่มทำช่วยต่อสวรรค์โอเงามา งูตกทั้งข้าวสองไทยปลายจำวันนี้สักกินแค่ไม่โดนพันมิตรร้านเจนงูตัวแรงเงินวิสาหกิจชุมชนมาจูแดงเรนเตียนให้กูสองรองโอยสันสวยเผาปุกตันตังขนมเมียแป้งลองเดเดเบอร์ โหวนขาเซเฮาส์มิมเกินจะว่าผู้ชายขาดกังสุนิลับกังตกไอชารักปอนขา ถ้าสุขขันโดโตริสับอังอุมันไทยเตินตานจันเย็น จิตทองแล้วก็ไว้ต่อให้ สุงสาลา กระเป๋า